ใส่ของเราแล้วใส่
โดยโอ้
แต่วันนี้ใส่
แข้งนี่หัด
เนาะ
คือกัน
หัดมองได้หัดขาหรือหัดแอว
มันฮัดบ่
หัดแข้งนี่
มันบ่ลง
โอ้ขึ้นบ่ได้เลยป้าขึ้นบ่ได้แต่แข่งบ่ได้โต
ไม่ได้ใส่เนาะ
โอ
ของข่อยก็เยอะอยู่
เอ้ ยเนาะน้องมะนาว
เราสิอ้วนเราสิอ้วนสั่นเด้น้องมะนาว
อ้วนสั่นอ้วนสั่นมาดู
เพิ่นว่า 50 ข่อย62เรา50กว่าของเรา
บ่มีดอกอย่าลืมอย่าลืมอันนี้น่ะ
56 เนาะข่อย
เออ
น้องมะนาวประมาณ
60 เลยนะ
มาไปซับไม่
60
62
แน่ก็ไป
ปลายนี่
ตะกี้บ่ได้อ้วนตอนติดนะ
ติดไหม
โอ้ตะกี้
ความสูงเนี่ยจ้ะความสูงเจ้าซ้ำกันบ่ครับมัน
สูสีสูสี
เมียตัวคำนี่
ไปยืมด้วยไปยืมด้วย
อันนี้ 165เนี่ย
ลองยืมมึงด้วย ลองสิมาบ่ลองยืมมึงด้วย
แล้วสูงกว่า
เอาน้องมะนาว
เฮ้ยมันยืนตับดีดีกว่านะ
เฮ้ยยืนดีๆเอ้ยอย่าเอียงหากันกว่านะ
เออเอามาสิ เออเอา
น้องมาแล้วสูงกว่ามันแล้ว
ยืนตรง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 
โอ้ยสูสีกันแล้วอันนี้
สูสีสูสีเนาะ
แม่น
ให้อวดเราใส่บ่ได้นะให้ใส่บ่ใส่บ่ได้
ไข่ เป็ดกับไข่ไดโนเสาร์เนาะเออไข่เป็ดไข่ไดโนเสาร์
ไข่เป็ดกับไข่ไดโนเสาร์ตัวได้ไข่เป็ดตัวนี้บ่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเลย
เจ้าก็ว่าพอไข่เป็ดไข่ไก่ก็พอเนาะ
หยอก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 เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
มียังกันนะ
เกือบตั้ง
ใหญ่โตเลย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้ก็อยู่เฮือนตู้คำเองพี่น้องเอ้ยปาดฮ้อนแดดขนาดเลยเนาะอ่ะหมู่เพื่อนก็ ลงสรงน้ำพระมื้อเช้านี่หลายคนเนาะเพิ่นก็ว่า ได้มาแต่ทางอื่นทางไกลก็มีเนาะก็มานั่งเล่นนั่งหัวอยู่เฮือนตู้คำเองมื้อนี้พี่น้องและน้องมะนาวก็มานำเนาะ เล่นสงกรานต์นำกันมื้อนี้ ผู้ เนาะ ผู้เครื่องเสียงมันก็เตรียมเรียบร้อยเนาะ
ไม่ใช่
เอาสบายดีเด้อทุกคนสบายดี
สบายดี
กินข้าวบ่นะ
สบายดี
โดยสบายดีทุกคน
สบายดี
กินข้าวได้ไหม
มามา
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ทำกันนะ ได้ปะ โอ้ยมัน
กินข้าวกันยังนี่
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
บ่แม่นปิ้งไก่
ฝน ตกแห้งอะไรนี่ น้องน้ำกินไหม
กินน้ำหมูก็ไม่กินนี่ ยา
อ่ะแป้งออกก่อน ยาเลย ในบริษัทก็เก็บเอาก่อนเนาะมันเกะกะ หรือว่ามัน
น้ำใส่เหียเลย
ฮะ น้ำแก้วได้เช็ดได้เช็ดแน่มันเปื้อนนะ
มันติด
เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
น้ำ
อ่ะอันนี้คือตั้งทางนี้ สงกรานต์ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องเปียกเป็นธรรมดาเนาะสังขารก็คือกัน ไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มาอีกแล้ว มา เอามาให้บังเลย ไปไปไปเจ้าลงวัดไปเจ้าลงไปอยู่วัดไป
หาตื่นนอน คือเก่าอ่ะ
สบายดีเด้อ สบายดีทุกคน เชิญ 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 เชิญนั่ง เชิญนั่ง พี่นั่งทางนี้ก่อน นั่งพี่ มาไกลเก้า
กินข้าว
โอเค
ขอกินด้วย
มานั่งเลย
นั่ง นั่ง เข้าเลย เข้าเลย พี่มานั่งพี่ก็ได้
ถึงว่านี่
พี่
พี่ พี่
นั่งนี่
เออ นั่งพี่ก็ได้ นั่ง
เลย เลย เลย
นั่งเลยแม่ บ่หิวข้าว
ไปนั่งไปนั่งไป เออ ไปนั่งนั่ง
เมื่อเปลี่ยนเครื่องเลยหมดเลย
เมื่อเปลี่ยนเครื่องอีกแล้ว
เครื่องนี้
อย่ามาไหม ดีเจพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเด้อ เด้อ มีเพื่อนหมู่บุญเด้อ
ดีเจได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นสิเมือเปลี่ยนเครื่องเนาะ ดีเจมื้อนี้ เพิ่นสิมาเล่นดีเจให้ฟัง เพิ่นว่า อ่ะ โอ้โห มันยังไง
มาเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มาเล่นดีเจให้น้องมะนาวฟังเนาะ น้องมะนาวเนาะ
เหนียวเด้อ กินเลย
กินนะ
อ่ะ ม่วนๆ พี่น้องมื้อนี้ มื้อสันวันดี โอ้โห เก็บไม่กวาดเด้อ
มันคือผักเนาะ เฮ้ย
แขกเล่น
แขกบ่ นั่ง นั่ง แขกต้องนั่งก่อน
เชิญนั่งเลย
สบายดีพี่น้องอีกรอบเนาะ นั่งอยู่ที่แหละมันเปียกพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวก็ฮ้อนๆ เลยนี่ ข้าวเหนียวเนาะ
เป็นของฮ้อน
อุ้ย สมรัก
ศิลาศักดิ์ใช่หรอ เอมมี่ เออ ทำดู ฮะ ฮัลโหล
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยว
แป๊บนึง
ดูมาทางพี่ก็ได้
คือเก่าหั้นแล้ว ตั้งกล้องอยู่ โอ้ ว้าย อยากกินพวกไม้เลย
คือเป็นบ่ถึงนี่นะ
เพิ่นบ่ถึงนะ ตู้บังยับยักษ์เลย
เอาบ่วะ
ระวังเนาะ ข้อยสร้างกับครัวใหม่สิ ข้อยมีโลด มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง
ไปเลย
เอาอันนี้กินหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
สิให้ข้อยสร้างกับครัวใหม่ สิให้ข้อยมีโลด มันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยๆ สร้างค่อยไปว่าซั่น คำบักใหญ่เรากินเด้ ในคลิปตลกกันเด้
เนี่ย เป็นไง มันหมายถึงว่า
กินข้าวว่าพี่น้องเอ้ย ต้องพาน้องมะนาวม่วนเนาะ
พาเต้นได้มันเนี่ย
ฟังเพลงหยัง ฟังเพลงจริง อันเพลงแบบเต้นน่ะนะ
อะไรมะนาวบ่
ฟังเพลงหยัง
ว่าเพลงสะแหล่บ่
สะแหล่กับพัง
สะแหล่เอาแบบลำวงเลย มันถึงได้ป้อน
เนาะ
วงสามัคคีบ่
เพราะว่ามีFC จากกรุงเทพพี่น้องสิมาเล่นน้ำมือเนาะ
รอชม รอชมบ่
รอชมรอชมเพิ่นมาแต่พุละตั้งคลองพุละพี่น้องเลย
ตื่นเต้นเนาะ
มาแบบได้ตู้นะมาเล่นอยู่บ่
มาเล่นมาเล่นมาเล่นน้ำ
ปีใหม่เนาะเป็นมาเที่ยว
มันเดี๋ยวน้องมะนาวน้ำว่ะ
กินอันนี้กับข้าวเทียบกันเนาะ
มันบ่
เก็บข้าว
ข้าวอะ
ไปมุกละไม้นี่
ว่านั่นมาแม่จะมุก
เออ
เมียมาให้บ่
เราหันจะหน้าบ่อยเนี่ย
แม่นละปะ
มึงเจ้าคือฮู้เลย
แม่รักบ่
เออ ไปบ่ฮู้เลยได้ได้หลังไปห้องเนื้อผมเมื่อกี้
ไป
เลยหั่นเป็นไก่ เจ้าบอกข่อยว่าเจ้าห้างสั่งร้านไหนเนาะ
เอาเยอะใหญ่ เอาน้ำมาหั่นยายสอน
ชาโช คนเราชื่อไปดูชาโชชาโชไปหมูเอิญถามมาพี่เด้อรถเอ้าร้านไหนดิแบบนี้ ลืมเลย
ก็คือไปซื้อยาบ่
ยายว่าตู้น่ะกินแต่เฮงกันไหน
อืม
อ่ะกุ๊ก
อันกินเถอะมันยาไว้แท้
น้องมะนาวชวนน้องเต๋อมาอยู่ป่ะ
มาไปหน้าแล้ว
มาเลย
มาเล่นกัน
แม่จะเลย
เพื่อน
ชวนแม่มาอยู่ป่ะ
มันเจอบริดน้ำได้ลงไปรีดน้ำห้วยนั่นน่ะงมปลา
น้องเต๋อนะแม่จะว่าอะไร
แม่นะ
เลย
เราไปดินเพื่อนไปจะกิน
โอ้เราก็ไปดีคือกันโอ้เอามือม่วนจังเลย
น้องเตอและออกนาผู้เดียว
ออกไปที่หน่อยเขามาพุ่นน่ะ
น้องเต๋อไปเบิ่งสวนผักสวนอยู่ไห้อยู่หน้าเนาะ
ไป น่ะอืบหัวก็
อืมเพื่อนก็
งัวตามมัน
ฮึ
งัวตามก็ให้
หัวต่ำกล้องหักอีกเลย
อ๋อได้แล้ว
ได้เลย
บ่ได้ทั่วไว้ป่ะ
หัวอยู่มันหัวมันไข่มันหมุนเขา
พวกเพิ่นก็ห่างๆได้
บังเราจับจุ
ไอ้ทุกคำเฮ็ดให้ไหมบัดนี้กลัวเฮ็ดกับคักเนาะ
ทุกคำเก่งกันเนาะ
เฮ็ดกินไหมทุกคำ
เบิ่งงบก่อนติ
งบกับไพ่โต้แล้ว
ทางตัดใหม่เนาะ
ตัดมาอย่างไพ่แทนน่ะหน้านมหน้าไหลเนาะ
กินให้อิ่มนะ
รอรุ่นรอรุ่นพี่น้อง FC มันจะไทย มาหามาเที่ยวน้องมะนาวมาเด่นน้องมะนาวอ่ะไปดิเนาะ
ตัวใหญ่อยู่
โอ้เมื่อยืนหาว่าดีเนาะพี่น้องรู้จักสัมมาคารวะ
ดีดีดี
อืม
คุณแม่เพิ่นส่งมาว่าน้องมะนาวมาหาแล้วบอกเพิ่น
ชาวบ้านไม่ได้ส่งมีชาวบ้าน
บอกคุณแม่คุณชมมาใช้
เพิ่นส่งมาถาม
คุณแม่มาไทยเอ้าไปนะโอ้พี่น้อง
โอ้สบายดีสบายดี
บ่ได้เห็นเพิ่นโดนแล้ว
ทีมงานเฮามาแล้วพี่น้อง
มามากินข้าวฮะ
สบายดีโต้ ตู้เด่นเนาะพี่น้องเอ้ย
บายเอ้า
โอ้
สบายดี
นั่งตู้กินข้าวเลย
กินข้าว
มากินข้าว
เอาอย่างนะเอ้าอยู่นี่ว่าสันโอ้ยตกใจเบิดเลยนี่
มา
นึกว่าไผดิ
นึกว่าไผ
ไปตู้ไปขึ้นพุ่นบ่
ไม่ไป ไปมาสมมาแม่
โอ้ดีแล้วดีแล้วเพิ่นลงมาแล้วบ่
มือก่อน
ยังอยู่ติยัง
ยังอยู่บ่
มาสิเนาะ มือทุนกินแม่เนาะ
แม่
แม่พ่อ
มันบ่มีเวลาตู่ไปบ่มีเวลาก็เลย เอามื้อนี้แหละ
แม่
มันมีเวลาแม่มีเวลาก็เลย
มากินข้าวกันก่อนเลย
กินไหม
เอาเลย
คำหนึ่งก็ดีนะนี่คำหนึ่ง
ดี
คำหนึ่งก็มีแห้งนะเลยคำหนึ่ง
ใหญ่แล้วคำ
ครับเดี๋ยวโอ้โห
อ๋อจกมามันฮ้อนเลย
คำหนึ่ง
ตัว น้องมะนาวกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วดิ
กินอิ่มเลยสิพาน้องมะนาวพ่อน้ำบง
โอ้ยจ้ะ
ระบบสามัคคี
เนาะ กินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มา
ก็มีอ่ะเปิดน้ำเนาะ
เดี๋ยวจะหน่อย
กระถางเลย
ทางของ
เราไปแล้วเราก็ไปหลินแล้วไม่รู้
เด้อ บ่เป็นหยังเดี๋ยวไปหามา
จักเราลูก
ได้ยังกินข้าวมัน
หืม
ได้ยังกินข้าว
ได้ยังกินข้าวบ่
แม่น
มีแล้ว
ข้าวเช้านะ
ข้าวเช้านะ แกงเขียดน้อย
โอ้ของแซ่บเลย
กรุงเทพได้นะ
เขียดน้อยไข่นะ
เนาะให้ไปกัน
ชื่อแล้ว
ซื้อเอา
10,000
ซื้อเอาข้าวแกงกันเนาะ
ได้มือพ่อกัน
ไข่แค่น้อยมีไข่อีกบ่
อืม
ไข่มันทำได้ไง
ห่วย
น้อย
เริ่มเบิ่งเสืองามใช่บ่
เออ
น้องมะนาวเสืองามใช่บ่
เด้ไข่โอ้สีเดียวกันสีเดียวกัน
ฮะ
แจ้งนางภาพกัน
แกงนางผ้าแม่น
มาใช่มันต้องกินแกงนี่นะ
บ่ได้ สจลิโคได้กัน
อ๋อ
เก่งนางผ้าพี่น้องเอ้ย
ดูมันยังสจริมโค
เอ้า
เอารถข้ามโคเขา
เมื่อวานนี้เจ้าไปเมื่อบ้านบ่มาเมื่อวานนี้
แม่นโจ้ ป้าไปเที่ยวเจ้าเมื่อ
เฮ็ดบุญนั่นบ่
แม่นเป็นบุญบ้านน้ำแน่ บุญบ้านเพิ่นเอาป้ามา เมื่อร่วมยินดีเพิ่น มาเยี่ยมแม่น้
ไปว่าจะถ่ายเจ้าโอ้ยข่อยบ่ได้ถ่ายแล้วค่ำมืดว่ะ
ำแน่มันแล้ว
เมื่อก่อนเมื่อวานนี่ เมื่อเช้านี่ลูกศิษย์ไป หน้าห้องเลยว่าไปรถแบบมือนี้ มืออื่นมันยากลงพา แม่เที่ยวเจ้าลงไปสมมาแม่มันดิ
โอ้อยู่สวรรค์พู
แม่น
ที่รถได้ไป รถเพิ่นนะบ่
รถเพิ่นเอง
ดีเพิ่นยังมีอยู่เนาะ
หน่อย
ยังบ่ออก
กันหนึ่ง
โคตรแข็งครับ
อาหารมาด้วย
ลืมหมดแล้วเพื่อน ลืมแล้ว ติดแล้ว
ลงไป
ลายนะ
ขึ้นหัว
กินแล้วค่อย
กินแล้วบ่
กินเดิมเลย
กินเถอะไหม ว่าสิว่าอยู่
เอาไปกินแล้ว อะไรแล้ว
อะไรกิน
ຫວີຄືສັ້ນແທ້ຫວີເນາະ.
ນີ້
ຫວີຜົມກ່ອນເດີ ຢ້ານບໍ່ຫຼໍ່ເດ້ ປີໃໝ່ເດ້.
ປິດລູກ ແມງວັນອອກກ່ອນ. ກິນເຕັມທີ່ແລ້ວຕູ້ ກິນອີ່ມໄດ໋.
ຮະ?
ນີ້ແຫຼະ.
ວ່າຫັ້ນນະ ໂທ້ ຢາໂລດນີ້.
ຢາໄດ້ຂ້ອຍກໍເວົ້າອັນນີ້ເນາະ ນ້ອງມະນາວເນາະ.
ກິນໄດ້ບໍ່ນະ?
ກິນໄດ້ ກິນໄດ້.
ໂອ້ ກິນໄດ້.
ກິນໄດ້ ກິນໄດ້ ເຄຍພື້ນທີ່ເດີ ຊິຫົດນ້ຳແລ້ວບັດນີ້.
ຫົດນ້ຳບໍ່?
ນີ້ກໍເກັບພວກໄວ້ເດີ.
ເດ້ ກ່ອນເລີຍ.
ເອີ.
ປາເນາະ ເຈົ້າເອີຍ ມື້ນີ້
ໄດ້ກິນເຂົ້າຮ່ວມໜ້າຮ່ວມຕາກັນ.
ແມ່ນ ໃຊ່ ກໍເປັນໄງ ລົງມື້ເຊົ້ານີ້ນ້ອງມະນາວ?
ຫືມ?
ລົງມື້ເຊົ້ານີ້ເປັນໄງ?
ມ່ວນຢູ່.
ລົງໃຫ້ຍາພໍ່ຫົດນ້ຳໃຫ້ເນາະ. ຮູ້ຈັກລາວບໍ່?
ເຈົ້າກໍລົງ
ບໍ່ບັດນີ້ນະ?
ບໍ່ຕຸ
ຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະ ແຕ່ມາແຕ່ໄທ.
ນ້ອງມະນາວກໍລົງວັດບໍ່ມື້ເຊົ້າ?
ລົງ ຂ້ອຍລົງໄປໃຫ້ຖ່າຍທອດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮັບເບິ່ງໄດ້ມື້ເຊົ້ານີ້ໜຶ່ງຄລິບ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນລົງໄປສົງນ້ຳພະເດ້.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍກໍເກືອບມາບໍ່ທັນ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ນັ່ງຖ້າແຕ່ດົນ ເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນກໍຖາມຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໄປຫາເພິ່ນຢູ່ນາ ເພິ່ນວ່າອັນ ເປັນຄຣິສຕຽນກໍໄປໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ.
ໃຜ?
ນ້ອງມະນາວນະ ເປັນຄຣິສຕຽນກໍໄປໄດ້ບໍ່? ຝຣັ່ງເດ້ເຂົາຍັງໄປເນາະ.
ໄດ້ຄືກັນ.
ໄດ້ຄືກັນເນາະ.
ເປັນຝຣັ່ງຫຼືວ່າຈີນກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ກ່ຽວເນາະ.
ບໍ່ກ່ຽວ ສົງນ້ຳພະ.
ໂດຍ. ສະບາຍດີເດີທາງນັ້ນເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍມື້ນີ້ແພ້ກິນຄໍຄັກແທ້ວະ.
ດີເຈນະ.
ດີເຈເນາະ. ເອີ ຕຽມໂຕນະ. ເອົ້າ ທາງເຂົ້າເຮືອນຕູ້ຄຳບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າຂ້າງຫຼັງເນາະ.
ເຂົ້າທາງຫຼັງບໍ່?
ແມ່ນ ເຂົ້າຂ້າງຫຼັງ.
ຂ້າງຫຼັງເນາະ.
ຖ້າຈະເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ເຂົ້າຂ້າງຫຼັງ. ແຕ່ຖ້າວ່າປວດຍ່ຽວປວດສີ່ທຳມະດາກະແຖວຫົວແຖວໄຮ່ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ສະບາຍດີຕູ້ຄຳ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕູ້ເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນຫຼາຍມື້ເລີຍ.
ເປັນໄດ ອ້ວນຂຶ້ນແລ້ວບໍ່?
ອ້ວນຂຶ້ນແລ້ວບາດ.
ອ້ວນຂຶ້ນຫຼືຍັງ?
ຄືໃຄກວ່າມາມື້ນັ້ນ.
ໂອ້ ມື້ນັ້ນມັນກຳລັງໜັກແຮງເດ້.
ມື້ນັ້ນນະບໍ່?
ແມ່ນ ດຽວນີ້ເຮົາກໍກິນຢາບົດເປັນຊຸດບັກໃຫຍ່ແລ້ວກະ
ຍັງກິນຢູ່ບໍ່? ມື້ວານນີ້ ມື້ກ່ອນນັ້ນຄືເຫັນກິນຢູ່.
ເບິດແລ້ວ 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 ກໍດີຂຶ້ນ ເຮົາກໍພາໝູ່ມ່ວນນຳກັນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ລະເບຍເຮົາກໍງົດກ່ອນ. ແມ່ນ ປີໃໝ່ ຄັບ ສັນຍາກັບນ້ອງມະນາວເດ້. ເພິ່ນມີຂ່າວດີອີກແລ້ວນີ້.
ມີແລ້ວບໍ່ນະ?
ໂອ້ ມື້ແລງນີ້ ໂອ້ ມື້ແລງ
ມາຖາມກ່ອນ.
ຈະຂຶ້ນໄປເອົາໃຫ້ເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ແປ້ງ.
ສະບາຍດີກ່ອນ.
ພໍໄດ້ຊື້ແປ້ງ.
ເອີ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ເອີ ເບິດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເອີ
ແປ້ງນະ
ຫຼາຍ ແປ້ງຫຼາຍ ຢູ່ບ້ານພີນຍັງຫຼາຍ. ບ້ານພີນນະ ໂອ້ຍ
ກັບໄງ
ກັບໄງ ບ້ານພີນນະ.
ຍອມນີ້ດຽວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຕູ້ ເຈົ້າຍັງຄືຍັງຕິດຄໍຢູ່ນີ້?
เออแป้งเนาะแป้งโอ้ย
แป้ง
แป้งมันพี่เหรอ
ว้า
แป้งนี่นะคอยแต่แป้งนี่นะอยู่ข้างๆใกล้ๆนี่ แป้งมันพีนมันแพง
มันแพง
ปองมันใหญ่อะไรนะมันใหญ่มัน อีกอย่างมันกะ
แป้งนั้นขาวโพดเนาะ
ขาวโพดแหละมันแสบ
ยังอีก
แสบ
ยังอีก
แสบ
ยังบ่เศร้าอีก
เนาะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมาหยอกกันทุกคำ
บ่นุ่งหัวมวนกันไปเนาะปลาเก่งทางผ้าสีฟ้าไอ้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ว่าใช้น้องมะนาวใช้กางเกงยีนมันใช่บ่ได้จักโต
ใช่บ่ได้บ่
บ่ได้ของเฮาเฮาว่าเฮาอ้วนกว่าเราได้บ่ได้ใส่ของเฮาบ่ได้
ใช่ของไม่เชื่อก็บ่ได้อีกบ่
ใส่ของเฮาแล้ว
เออ
ใส่
เนาะ
หัดหมองไหนหัดขาหรือหัดแอว
แข้งนี่
โอ้ขึ้นบ่ได้เลยป้าขึ้นบ่ได้มีแต่แข่งบ่ได้โต โอ้
เอ้ยเนาะ
เราสิอ้วนเราสิอ้วนสั่นเด้น้องมะนาว
อ้วนสั่นอ้วนสั่นมาดู
ข่อย62แล้วว่า50กว่าของเรา
บ่มีดอกอย่าลืมอย่าลืมอันนี้นะ
น้องน้ำประมาณ60ปลายนี่
ตะกี้มันอ้วนต่อติดนะ
โอ้ตะกี้
ความสูงเจ้าซ้ำกันบ่ครับมัน
ซูซีซูซีไปยืมด้วยไปยืมด้วย
ลองยืมด้วย
65เนี่ย
ลองสิมาบ่ลองยืมด้วยเอาน้องมะนาว
เฮ้ยมันยืนตะดีดีกว่านะ
ดีเอ้ยอย่าเอียงหากันกว่านะ
เออเอามาสิเออเอา
น้องมาแล้วสูงกว่า
ยืนตรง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 ๆซูซีซูซีเนาะ
โอ้ยสูสีกันแล้วอันนี้ แม่แม่
ไข่
เราใส่บ่ได้นะให้ใส่
ไข่เป็ดกับไข่ไดโนเสาร์เนาะเออไข่เป็ดกับไข่ไดโนเสาร์
ไข่เป็ดกับไข่ไดโนเสาร์เราได้ไข่เป็ดตัวนี้บ่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเลย
เจ้าก็ว่าพอไข่เป็ดไข่ไก่ก็พอเนาะ
หยอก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 เนาะพี่น้องเอ้ยมียังกันนะ
เกือบ
ใหญ่โตเลย
เกือบตังมันหักตุ๊
โอ้
นั่งนักเด้
จันแมนทำตีน
ทับตีน
มันลุกขังนี่
ข่อยกระย่านแล้วข่อยก็เนาะตังปูนสิฮักข่อยก็บ่กล้าเล่นน้ำชุบเจ้าแล้วนี่ <laughs> กินข้าวอิ่มหลายโพดบ่นักติฮะเอามื้อนี้ทีมงานเฮาตู้เด่นมานี่มาพี่พี่น้องเอ้ยต้องตู้พี่ครับตู้ชิดไปพุ่นเนาะ
ไปพุ่น
ก็ถือว่าผู้และจากมื้อใดเฮาทีมงานสิได้เล่นน้ำกัน
เลยหลังสงกรานต์เนาะ
หลังสงกรานต์ได้พ่อกันเนาะ
เลยเพราะว่า
เป็นยัง
ปีใหม่นี่เฮาก็ต่างคนต่าง
ง่ายๆเล่น
แม่น
เพราะว่ามี
หม่องไปหลายหมู่หลายบอน
อีกอย่างก็มีหมู่มีครูแต่บ้านอื่นเมืองไกลเนาะมาเล่นน้ำอยู่เฮือนเฮากะตอนนับกะบ่เป้าไปทางใดเนาะ
โดย เมื่อวานนี้ข่อยก็เว้าอยู่กับน้องมะนาวว่า สงกรานต์นี้ไปไสวะ ข่อยก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮือนทุกค่ำเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นน่ะไปลิงเฮือนทุกค่ำแม่น
แม่นบ่ แล้วก็มาอีหลีติ
มาอีหลีมาแต่จักโมงน้องมะนาว
แต่7-8 โมงเนาะ
7-8 โมงเกือบบ่ทัน
มานี่นะ
แล่น
เล่นเล่นเล่นแบบได้นะ
แล่นลงชงพระเด้เพื่อค่อยขึ้นมาแต่ว่ามันเสียเจ้าก็สายเติมเลย
โอ้
เพิ่น
คันข่อยถ่าเจ้านี่พอแห้งเนาะเจ้าว่าเจ้าสิมาตอนแรงแบบฟาดใส่มายามมื้อเช้า
พอแห้ง แม่น <laughs> มันค่ำแล้วพอเฒ่าไปเฒ่าหวยมาเนาะการเดินทางไกลแม่น
อันตรายเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ ການສັນຈອນຖະໜົນຫົນທາງຄົນອັນຕະລາຍນັ້ນຄືວ່າ
ມາເພິ່ນກະນັ່ງຖ້າແລ້ວວ່າ ນັ່ງຖ້າຕູ້ຄຳວ່າ ນ້ອງມະນາວວ່າ.
ມາມື້ນີ້ກໍປ່ຽນຊຸດແບບບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະ ຊຸດມື້ນີ້ນ້ອງມະນາວບໍ່ເຄີຍໃສ່ຈັກເທື່ອ.
ຕະຫຼາດໄດ້ຫຼາຍ.
ຫຼາຍແນ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນເຈົ້າໃສ່ ມື້ນີ້ເຈົ້າໃສ່ຄືກັນເບິດເລີຍນະ. ຕູ້ນີ້ກໍແມ່ນນີ້ນະເນາະ.
ຊື້ໄປຊື້ໃຫ້ເພິ່ນມື້ນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້
ກ່ອນຊິຮອດສົງການເນາະ.
ບັດຂ້ອຍໄດ້ສະຕູ້ ບັດຂ້ອຍໄດ້ສະ.
ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ໃຊ້ ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ເຈົ້ານະ ມັນໂຕໃຫຍ່ໂພດ.
ໂຕໃຫຍ່ໂພດບໍ່?
ຍາວໂພດເນາະ.
ເນາະ ຍາວໂພດຕິ.
ບໍ່ແມ່ນຕູ້ ເງິນຂ້ອຍເບິດ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຊິວ່າຢູ່.
ຢ່າເວົ້າດັງ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຊິວ່າຢູ່.
ເພາະວ່າໂຕເກືອບແສນພຸ້ນເດ້ໂຕໜຶ່ງຫັ້ນ ມັນຊ່ວງຂາຍໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ ສົງການເດ້ ແມ່ນ ເຂົາຂາຍໃສ່ສົງການ. ເພາະວ່າ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ລາຄາສ່ຳໃດຄົນກໍຊື້.
ແມ່ນ ຊື້ເບິດເນາະ.
ໂດຍ ເງິນບໍ່ມີກໍບໍ່ໄດ້.
ອ່ະ ຈັ່ງໃດ ປະມານນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ປະມານນີ້ແຫຼະຕູ້.
ກະນັ່ງຫຼິ້ນບາດນີ້ເນາະ. ຊຸມແຊວ ປະແປ້ງ ນີ້ແປ້ງນ້ອງມະນາວຊື້ມາແລ້ວ.
ໂດຍ
ຂໍເຂົານີ້ ຂໍເຂົາ.
ຂໍເຂົາບໍ່ນີ້ນະ?
ເງິນຍັງບໍ່ມີຊື້. ເພິ່ນລົງໄປວັດ ເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ໜ້າຮັກວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແປ້ງລັກບໍ່?
ໜ້າຮັກຕູ້ເອີຍ.
ແປ້ງເດັກນ້ອຍ ໂຕນີ້ແຫຼະ ຫຼິ້ນໃສ່ໂຕນີ້ມັນຊິບໍ່ຫໍ ມັນຊິບໍ່ໝິ່ນປານໃດເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ແສບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄົນໃຊ້ແປ້ງແສບ ແປ້ງພອນ
ໜຶ່ງເນາະ ກັບສີຜ້າເນາະ.
ແສບ ໃຊ້ແປ້ງເດັກ.
ຄຳແມ່ນັ້ນແປ້ງໂຈບັດປີນຢາກແສບເລີຍນະ.
ໂອ້ ແສບໄດ້ນະ ໂອ້ ແສບ ແສບແຮງ ແສບ ແສບແຮງ ໂຕນັ້ນ
ແປ້ງ ແສບຢູ່.
ແມ່ນ ມັນເປັນແປ້ງເຢັນເນາະ ມັນເປັນແປ້ງເຢັນ.
ໂພດເດ້ ເຢັນກະຖ້າມັນຖືກແດດຖືກຫຍັງເນາະ ມັນຢາກໄໝ້ ຢາກມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນ
ຂາວຄັກໂພດ.
ຕ້ອງອັນແປ້ງເດັກເນາະ ຫຼືວ່າແປ້ງແຄ ພໍຫຼິ້ນສົງການມັນຈຶ່ງຊິບໍ່ແສບ.
ໂດຍ.
ແປ້ງພອນນີ້ກະ
ບໍ່ປິດໜ້ານຳເນາະ.
ແມ່ນ ແປ້ງພອນນີ້ກະບໍ່ຢາກໃຫ້ໃຊ້ປານໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າ
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນຖືກແປ້ງຖືກຫຍັງເລີຍໃນມື້ນີ້.
ເພາະວ່ານ້ອງມະນາວ
ຮະ
ຍັງບໍ່ຖືກແປ້ງ.
ເອົ້າ ເຮົາຍັງບໍ່ຖືກແປ້ງ.
ແປ້ງໄດ້ຄ່າເນາະ.
ຢາກລ້າງແລ້ວບໍ່ມືນະ?
ລ້າງແລ້ວ.
ເຫັນວ່າອ້າຍຜູ້ຮ້າຍກໍ
ດີແຮງເດີ.
ດີແຮງ.
ເອົາລູບລົງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາ
ຄັກຢູ່ບໍ່? ງາມຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ງາມແລ້ວເນາະ ຂາວສວຍຢູ່ເຮີ້ຍເນາະ.
ຂອບໃຈເດີ.
ອ່ະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ສະບາຍດີນ້ອງມະນາວ ຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີຕູ້.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີຕູ້.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີ ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນເດີ ສະບາຍດີ. ຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະກ່ອຍເດີຕູ້ເດີ ຮ້ອນ. <laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ ຕູ້ຄຳກະຄືຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຕູ້ຄຳກະຈະໄດ້ຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝູ່ເພື່ອນເບິດທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງຕູ້ຄຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ແລະກະຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນເນາະ ທີ່ວ່າສົ່ງເງິນມາໃຫ້ທາງນ້ອງມະນາວໄດ້ຫຼິ້ນສົງການພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສົງການນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຕູ້ຄຳກະຊິໄດ້ພານ້ອງມະນາວກັບໝູ່ກັບເພື່ອນເນາະ ທີ່ວ່າມາຫຼິ້ນມາຮ່ວມຫົດນ້ຳຕາແປ້ງສົງການກັບນ້ອງມະນາວ ມ່ວນຊື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼິ້ນໃນເຮືອນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຕູ້ຄຳຄືຊິຂໍຕົວກ່າວຄຳວ່າ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.